คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี วันนี้ช่วงเช้าคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ เดินทางไปยังเรือนจำกลางราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม สามพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย แบ่งเป็นชาย สามพันห้าร้อยห้าสิบ ราย หญิง สี่ร้อยสิบหก ราย เรือนจำกลางราชบุรีได้ดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริอย่างต่อเนื่องตามข้อกำหนดกรุงเทพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้สนับสนุนเรือนจำกลางราชบุรีเป็นเรือนจำต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงนำไปสู่การพัฒนาแนวคิดในการพัฒนาเรือนจำให้เป็นเรือนจำสุขภาวะและเป็นเรือนจำต้นแบบในการดำเนินงานด้านต่างๆตามแนวคิดเรือนจำสุขภาวะที่สอดคล้องกับข้อกำหนดกรุงเทพและข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นแนวคิดที่เกิดการยอมรับในระดับสากล โดยเรือนจำได้นำทั้งสองแนวคิดมาหลอมรวมความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆในเรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมีสุขภาวะที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้แก่ผู้ต้องขังในรูปแบบออนไลน์ อาทิโครงการอบรมให้ความรู้และให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่ผู้ต้องขังในรูปแบบออนไลน์ และการอบรมโยคะ ปัจจุบันได้ต่อยอดจนเกิดผลสัมฤทธิ์ โดยฝึกเป็นครูโยคะให้แก่ผู้ต้องขังหญิง แบบพี่สอนน้อง ไปสอนให้แก่เรือนจำต่างๆทั่วประเทศ อีกทั้งฝึกอบรมพัฒนาอาชีพต่างๆ เช่นบาริสต้า เบเกอรี่ ผ้าบาติกและมัดย้อมนวดแผนไทย และศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซี นอกจากนี้ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึง จังหวัดราชบุรี วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม จังหวัดราชบุรี วิทยาลัยปากท่อ จังหวัดราชบุรี และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ ราชบุรี เข้าไปอบรมการฝึกอาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงที่ใกล้พ้นโทษ เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ในช่วงบ่ายทางคณะเดินทางไปยังอาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ในการนี้ได้รับฟังการดำเนินงานด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขัง เสริมสร้างต้นทุนชีวิต พัฒนาทักษะและลดความเหลื่อมล้ำในหลักสูตรระยะสั้น เป็นการให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริจำนวน ห้า หลักสูตร ประกอบด้วย นวดแผนไทย เกษตรสัตวศาสตร์ ช่างไฟฟ้าและพลังงานทางเลือก ศิลปะการใช้สี และห้องสมุดพร้อมปัญญา คุณค่าแห่งตนสู่สังคม โดยผู้ต้องขังที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพ สามารถนำไปต่อยอดภายหลังพ้นโทษได้ เป็นการสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ที่มีพระประสงค์ให้ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ ได้ฝึกทักษะอาชีพ เพื่อนำไปประกอบอาชีพและดำรงชีวิตในสังคมได้ตามปกติ อันเป็นการคืนคนดีสู่สังคม จากนั้นคณะเดินทางไปยังร้านชามเนื้อ ชามหมู บริเวณด้านข้างกองพลทหารช่าง ค่ายบัวฉัตร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจคนต้นแบบในโครงการกำลังใจในพระดำริ ในการนี้รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ เชิญถุงสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่คนต้นแบบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ คนต้นแบบเป็นเจ้าของร้านชามเนื้อชามหมู ขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง มีรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และไม่คิดที่จะหวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ